สวัสดีครับพี่น้องของชาว Parkmalody นะครับ
<laughs> ยังไม่ทัน
ผมไปดูวินเซนโซมาแล้วผมรู้สึกอินกับเหตุการณ์นี้มาผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังผมจะมีกระดาษให้คุณจับฉลากมันจะมีคนที่เป็นมาเฟียใบที่เขียนว่ามาเฟีย1อันวิธีคือเราต้องพูดคุยกันอะให้จับมาเฟียให้ได้พยายามอยากให้มาเฟียรู้ว่ากูพูดถึงอะไรแต่ให้เกี่ยวข้องเข้าใจใช่ไหม
พี่เข้าใจแม่เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ลองเล่นดูก่อนอาจจะเข้าใจ
ป้าก็ถามว่าใครคือมาเฟีย1 กับ 3ชี้คนชี้ถูกได้คะแนนคนชี้ผิดคะแนนจะโอนไปเป็นของมาเฟียในรอบนั้นทันทีผมจะลองนะผมจะลองนะโหมดรอบแรกนะครับผมเป็นโหมดอาหารห้ามให้ใครดูนะว่าตัวเองเป็นอะไรตัวเองเป็นมาเฟียหรือเปล่าอะไรเรามีที่แค่
หมดแล้วนะ
อาหารดูเองนะแม่พูดสมมุติว่าต้มจืดอย่างเงี้ยแม่ก็จะพูดอะไรก็ได้ให้มันเกี่ยวกับต้มจืดแต่อย่าให้คนที่เป็นมาเฟียเดาออกว่ามันคือต้มจืด
เอาแล้วเริ่มจากใครล่ะ
แล้วใครดิ
เริ่มนู่นหัวแถวนู่น
ถ้าเหี้ยสุดอะคือเริ่มคนเป็นมาเฟียแล้วไม่รู้ว่าคืออะไรอะ
เดี๋ยวหัวแถว
อะไรเหี้ยเลยอะ
เอาพ่อมันก่อนหัวใหญ่
อ่ะได้เอาพ่อแล้วกันนะ
ดูไข่เนี่ย
ไอ้แม่อย่าแอบดูนะ
อืมมาทางอีสาน
อืม
บอกก่อนถ้าคุณยิ่งใบ้ชัดยิ่งหาตัวมาเฟียยากเพราะมาเฟียจะรู้ว่าคุณพูดถึงอะไร
ฝรั่งชอบ
ไปครับกาย
บ้านเราก็ชอบนะ
แม่ตาคุณ
เปรี้ยว
ใครดูแบบว่าไม่รู้แล้วเนียนไปกับเขาอะ ดู เขาแบบนี้เขาไม่ได้เริ่มชัดเจนแล้วเหรอ
กูว่ากูรู้อ่ะ
อะไรกันเนี่ย ใครขำเนี่ยพิรุธคืออะไร
กูว่ากูรู้พอเร็วดิ
เฮ้ยอย่ากดดัน ทำมาจาก ผักผลไม้อะ
ทำมาจากผักผลไม้
เมื่อกี้เปรี้ยวทำมาจากผลไม้
อ้าวกูรู้แล้ว
เออ <laughs> ราคาไม่แพง
มันมีหลายแบบนะ
แบบ
แม่
เฮ้
ขำอะไร
ใครๆก็กินได้
อันนี้โอ้โห คนเหลวเป๋วนะ
กว้างสัตว์
เออ
กูคิดของกูเผื่อไว้ก่อน
มีหลายรสชาติ
เอารสชาติอย่างเดียวเลยคนนี้คืออะไร
โคคลิก
โคตรตามเลยอ่ะ
รู้แล้วมาเฟียใคร
นี่
กายทำไม่เป็นอ่ะ
การทำไม่เป็นการทำไม่เป็น
แม่ทำได้อ่ะ
นี่ ผมนับ1 ถึง 3ชี้ตัวมาเฟียนะครับคิดว่าใครมาเฟีย1 2ชี้ครับ เอ้ย แม่ไม่ชี้อ่ะ
อ๋อแม่ด้วยเหรอ
ใช่
ชัดแล้วแหละ ชัดแล้ว
ไหนดูป้ายหน่อยไหนดูป้ายหน่อย
ไอ้คนนี้ก่อนดิ
เอ้าไม่ไหนดูป้ายทุกคนชูป้ายทุกคนชูป้าย ส้มตำส้มตำส้มตำมาเฟีย พ่อชี้ผิด
บอกเขาก็ทำได้เขาถนัดทำส้มตำไงโอ้
เออคุณไปชี้เขาดูทำไม
ทำไมพ่อคิดว่าเป็นเป๊กอ่ะ
คลุกคลิกคลุกคลิก
เท่เลย
เฮ้ยคุณโหดคุณจับได้เลยคุณหลอกไปหนึ่งคนแล้ว
เอา
ไม่ได้เก่งกับเก่งไม่เก่งไม่เนียน
กายทำไมคิดว่าเป็นแม่
ไม่เนียนเลย
อืมไม่เนียนนั่นแหละ
ไม่ได้ไงวะ
ไม่เนียนอ่ะไม่เนียนจริงๆเออ
แต่พ่อตั้งไว้สองคนทำไมเป๊กกับแม่กู
อ่ะทุกคนต่อไปนะครับ
เป๊กมั่นใจว่าเป๊กมั่นใจว่าไม่ใช่พ่อแน่ๆเพราะว่าพอเปิดมาปุ๊บอะแล้วพ่อพูดถึงมันตรงกับคำใบ้เราไง
ไม่เนียนไม่เนียน
อ๋อ
คำใบ้แรกพ่อคืออะไรนะอีสาน
เออมาจากอีสาน
อ่ะพออีสานปุ๊บบอกว่าถ้ามาเฟียไม่น่าจะแบบใบ้อะไรให้มันใกล้เคียงกับ
ไม่น่าใบเลยเป๊ะขนาดนั้นใช่ไหม
เออเป๊ะขนาดนี้แต่ว่าตัดไปพ่อหนึ่งก็ต้องเหลือแค่กายกับแม่
อ่ะต่อไป
อะไรไม่เข้ากูมาเฟียมันจะเริ่มแม่เอาไปตั้ง ไปพ่อมึงก่อนนะเอาพ่อมึงก่อนเถอะ
คนต่อมานะครับเป็นโหมดเกี่ยวกับสัตว์คุณลงไป อ่ะทุกคนเปิดครับคนที่เป็นมาเฟียเปิดก่อน
มีสี่ขา
อันเลย พ่อครับ
มาจากจีนหรือเปล่าเออมาจากจีนนะ
เฮ้ยไปจากจีน
เอออะไรวะชอบปีนต้นสูงสูง
เฮ้ยยิ่งใบชัดมาเฟียยิ่งรู้นะมาเฟียเนียนได้นะ
นุ่มนิ่ม
กินพืชเป็นอาหาร
บอกกินเนื้อนี่ฮาเลยนะครับ
รู้สึกมันจะไม่ได้หลับได้นอนละ
อุ้ย
อืม อยู่จังหวัดบนๆเลยอะ
เฮ้ยอย่างงี้มันชัดอะอย่างงี้มันชัด
เอาละเอาละ
รู้แล้วอ่ะ
เกินไป
เท่เลย
อย่างงี้มันชัดเกินไป
กูรู้แล้วชี้บึ้บเลยเนี่ย
แกตอบใช่ไหม อะไรดีอ่ะ
เด้ทำไมหัวเราะกันสองคนแอบบอกกันเหรอ
เปล่า
อย่านะยายผัวเมียคู่นี้นะ
มีพิรุธมีพิรุธ
หัวเราะกันแบบมีพิรุธนะ อย่าให้รู้ว่าเตรียมกันนะ
กาย
พุงใหญ่
พุงใหญ่
เออ
ไอตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
มีขน
โอ้โหสัตว์ต้องไม่ขอละอาจจะโทรกระทงโทร
อ่ะมีหางอ่ะ
โอ้โห คนชอบเอามาทำเป็นเสียง ASMR ตอนมันกินอ่ะ
โอ้โห อากาย
หางสั้นนะ
มีหางสั้นว่ะสามรอบนับหนึ่งสาม ชี้ตัวคนที่เป็นมาเฟียนะครับ หนึ่ง สองชี้ครับ ไปทางการหมดเลยอ่ะทุกคนชูป้าย
แม่ไวเป๊ก
แม่
อ่ะได้เอามาชี้ตัวชี้ตัวเปิดเดินสองสามใครเป็นมาเฟีย
แพนด้า
เฮ้ยไก่ไม่ใช่เหรอพี่เป๊กเหรอเฮ้ย
อ่ะ
ชี้เนี่ย
ทำไมวะ
อ๋อไม่โกหกไม่โกหก ตอบโกหก
เฮ้ยจริงเหรอปาคิดไว้กาย
ไม่คราวนี้เราต้องตอบโกหกให้เยอะ
เฮ้ยเอาจริงๆผมคิดไว้กาย
พ่อชี้ใคร
ที่กาย
พ่อชี้กายเหรอเออพ่อชี้กายเฮ้ยปา
แม่ชี้เป๊กน้องไก่ชี้เป๊กใช่ไหม
เป็นชี้กาย
เฮ้ยปาคิดว่ากายจริง
พ่อเข้าใจว่า
น่ารัก นุ่มนิ่ม
มันฟังจากพ่อว่ามีหางก็เลยเอาหางสั้นหางยาวเพื่อ
ไม่แล้วทำไมคิดว่าเป็นแพนด้าเลยป่ะ
ใช่พ่อพูดว่าจีนปุ๊บกูรู้เลย
โอ้พ่อเนี่ยนะทุกคนนะข้อเสียนะ
ไม่ที่แรกแม่เล็งไกลแต่พอมาตอบอะไรสักคำนึงเนี่ยเอ๊ะนี่มันแพนด้านี่นา
เห็นไหมเนี่ยคนแรกแบบเปิดกว้างเกินไปอ่ะมาเฟียมันรู้ตัว
เออ ไอ้เป๊กไอ้นี่แน่เลย
ทำไมไม่เป็นพ่อล่ะ
ไม่รู้ว่าต้องเป็นไอ้เป๊ก
ไม่พอบอกมาจากเมืองจีนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสินค้าอะไรที่เราสั่งมาจากเมืองจีนนะ
ไม่อี นี่ดู เออ
แต่หมวดมันเป็นสัตว์ไงพ่อ
มันเป็นสัตว์ไงพ่อ
อีนี่จีนชัดไงไอ้นี่
เนี่ยมันรู้มันพอนะทุกคนข้อเสียกันแบบพอรู้เยอะเกินไปมันก็จะเนียนได้ มันเป็นมาเฟียที่แบบว่าหลอกชาวบ้านชาวช่องเข้าไป
เฮ้ยน้องกายเก่งน้องกายเก่ง
เอาละคราวนี้ไม่ได้กินกูแล้วไม่ได้กินกูแล้วไม่ได้กินกูแล้วจะเอาให้ห่างๆเลย
เริ่มแค้น
อย่าลืมห่างแต่ต้องใกล้เคียงด้วย
นี่หมวดอะไรนี่หมวดอะไร
หมวดอุปกรณ์เครื่องใช้ทั่วไป มันก็คืออุปกรณ์อ่ะมันคืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอ่ะ
นี่แอบดูเหรอ
ไม่ดู
เนี่ยตอบโคตรจริงอ่ะ กูแอบดู
มีอะไรไหม แม่ดูมีอะไรไหม ตีเหนียว อ้าวกูก็ดูมึงก็ดูก็ดูกันทุกคน
เอาใหม่ก็ได้นะถ้าว่าเห็นนะ
เห็นไหม
อ่ะ เอาใหม่ก็ได้มา
ถามว่าเห็นไหม
อ่ะ
คุณกอง
ว่ามึงเห็นไหมเอาใหม่
เอาใหม่
ได้
มา
ใส่มาใส่มา
ไปเอา
เว้ยอีนี่กูรู้เลยอีนี่จะมาเฟีย
ใส่มาใส่มาใส่มา
แสดงว่าได้มาเฟีย
กูอยากเป็นมาเฟีย
ใส่มา
อีนี่โกงอย่างคักเลย
ใส่
กาโกเนี่ยกาโกเอ้ยเสียดายของ
เนี่ยแบบเนี้ยพ่อมึงเป็นมาเฟีย
ไม่อยากเป็นมาเฟียไม่อยากเป็นมาเฟียไม่อยากเป็นมาเฟีย
หมวดต่อไปบุคคล
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 